พอยเที่ยวเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์แบบครบทุกจุดครบทุกไฮไลท์นะคะตามมา เอาตั้งแต่โรงแรมก่อนเลยนะคะ แนะนำให้นอนโรงแรมนะทุกคนราคามันโอเคแล้วมันก็ใกล้ ตอนนี้มี 2 โรงแรมค่ะหนึ่งคือเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์โฮเทลซึ่งสามารถนั่งเรือข้ามไปที่ park ได้เลย หรือว่าจะนั่ง bus ก็ได้นะคะ กับอีกอันนึงที่ราคาประหยัดกว่าแล้วก็ธีมน่ารักมาก ๆ ก็คือ Toy Story Hotel นะคะอ้วนชอบอาหารเช้าของโรงแรมนี้มาก ถึงแม้จะไม่ใช่ Character Dining แต่ว่าร้านก็เป็นธีม Toy Story จะต่างจากเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์โฮเทลเมื่อกี้ที่ตอนเช้าจะเป็น Lumiere Kitchen ก็จะเป็นแบบ Character Dining มี Mickey and Friends วิ่งออกมานะคะ แล้วตัวร้านก็เป็นธีม Beauty and the Beast นะที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์โฮเทลนะ แต่ถ้าเกิดว่าที่ Toy Story ก็จะเป็นธีม Toy Story อันนี้ต้องนั่ง bus เท่านั้นไม่มีเรือนะคะ แอบบอกข่าวนิดนึงว่าจะมีโรงแรมใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งโรงแรม ซึ่งไปเจอ Imagineer มาคนที่สร้าง park เลย แล้วเขาแบบใบ้ให้ว่าแบบว่า น่าจะเป็นธีมซูโทเปีย เพราะซูโทเปียมันขายดีมากเขาต้องทำอยู่แล้ว ถ้าดูจากใน map ก็อยากให้มันอยู่แถวๆนี้นะโรงแรมแถวๆซูโทเปียเลย ถึง park นะคะ เข้ามาจูจูจูจะมีดิสนีย์ทาวน์ตรงนี้อย่าเข้าผิด อันนี้เป็นพวกแบบ shopping mall เป็นพวกร้านอาหารนะคะ เราเข้าไปใน park ก่อนจูดเดินเข้าไป ที่นี่จะมีสิ่งที่เรียกว่า Garden of Imagination ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวนใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะทะลุเข้าไปที่ปราสาทอีกทีนึง ที่เซี่ยงไฮ้คุณวอลจะไม่ได้อยู่บนแท่นนะคะ จะยืนบนพื้นแบบเป็นหุ่นยืนบนพื้นสามารถไปถ่ายรูปด้วยได้ ตัวปราสาทใหญ่ที่สุดในโลกหมายถึงแค่ตัวปราสาทอย่างเดียวตัว castle อ่ะคือใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นปราสาทเจ้าหญิงรวมเหมือนกันเข้าไปก็จะเป็นแบบเจ้าหญิงองค์ต่างๆ เป็นรูปแปะอยู่ข้างในโถงปราสาท ที่สำคัญสามารถเดินขึ้นปราสาทได้นะจ๊ะขึ้นไปจะเป็นแบบเหมือนเรื่องราวของ Snow White เป็นฉากๆนะคะ เดินขึ้นไปได้สวยงาม ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Premier Pass เนี่ยชีวิตจะสบายมาก เพราะมันทุกอย่างมันใช้เงินซื้อได้เลยที่เซี่ยงไฮ้แต่แค่มันจะไม่เหมือนฮ่องกงที่ซื้อผ่านแอปผ่านเว็บง่าย ของเซี่ยงไฮ้ถ้าให้แนะนำเธอไปซื้อผ่านเว็บเถอะพวกแบบTrip.com Klook อะไรเงี้ยคือเจ้าไหนมีก็จองเลยโรงแรมเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งคืออุ่นอะจองผ่าน trip.com ซึ่งง่ายสุดๆ มันจะไม่ได้มีใน Klook มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดว่าจองใน trip.com ก็คือง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติไปแบบไม่ซื้อ pass อะไรอะก็วิ่งไปนี่ก่อน ซูโทเปียก่อน ถามว่าทำไมถึงไปซูโทเปียก่อนไม่ไป Pirate เลย เพราะซูโทเปียเนี่ยคิวมันยาวกว่าแล้วมันก็ run ช้ากว่านะคะ ถ้าได้เข้าไปในตอนเช้าเนี่ย เธอเล่นซูโทเปียไปก่อนเลย เครื่องใหญ่ยังไงก็ต้องเล่น ต้องเล่นซูโทเปีย ถ้าไม่เล่นเหมือนไปไม่ถึง ไปถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้จะเห็นมนุษย์ถ่ายรูปอยู่มากมาย เพราะว่าโซนมันโคตรจะน่ารักนะคะ ลองสังเกตบนพื้นจะมีทางม้าลาย3ขนาดสำหรับสัตว์สามขนาด แม้กระทั่งประตูห้องน้ำก็จะมีแบบประตูเล็กๆของแมลง ประตูของสัตว์ที่บินได้ ประตูของสัตว์เล็ก ประตูของสัตว์ใหญ่นะคะ ประตูของสัตว์คอยาวอะไรเงี้ย ลองสังเกตม้านั่ง ม้านั่งที่เป็น bench อยู่จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่สำหรับสัตว์หลายๆชนิดใช่ไหมแล้วใต้ม้านั่งของสัตว์ชนิดใหญ่อะมันจะแบ่งเป็นล็อกๆ จะเป็นที่จอดรถของสัตว์ขนาดเล็กโคตรน่ารักลองไปสังเกตนะคะ จากนั้นให้วิ่งไปที่นี่ Treasure Cove นะคะ ตรงนี้ Adventure ตรงนี้ก็จะเป็น Pirates of the Caribbean นะคะ ไปเล่น Pirate จะเล่น Pirate 5 รอบก็ได้ เพราะส่วนใหญ่คิวมัน run เร็ว สมมติว่ามีเวลาก็คือเล่นหลาย ๆ รอบได้เลย เป็นเครื่องเล่นที่แนะนำให้เล่นมากกว่าหนึ่งรอบ เพราะมันแบบมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมาก ๆ เลย แล้วมันไม่มีเลยในโลกใบนี้ที่นี่เป็นที่เดียวที่ Pirates of the Caribbean เวอร์แบบนี้แล้วก็เป็นธีมนี้นะคะ ที่อื่นจะเป็นแค่หุ่นธรรมดา คนละโยชน์กันเลยดีกว่าประมาณ 5 เท่าอย่างน้อย